พินทุมาศยังไม่นำของสองสิ่งมาให้ตามที่กำหนด องค์เหมวัต
มีเมียยัง
จะทำการตัดหัวของเมฆพัดส่งคืนกลับสู่รุ่มน้ำสารวิน
ยังเลย น่าสงสาร ยังไม่เคยถึงจุดสุดยอดใช่ไหม ตายสักคนนะ น่าสงสารมากเลย เคยช่วยตัวเองไหม เวลาอาบน้ำอาบท่าเนี่ยตกน้ำตกท่าเนี่ยจะจมน้ำเนี่ยช่วยตัวเองได้ไหม
ช่วยได้
นั่นก็ยังดีที่ยังเคยช่วยตัวเอง อืมน่าสงสารยังละอ่อนอยู่เชียว เคยชักว่าวไหม
เฮ้ย
ไม่พูดถึงว่านะ ว่าวอะเคยเล่นไหมว่าวจุฬาว่าวปักเป้าเนี่ยน่านแล้วเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยลมแรงเนี่ยเคยเล่นไหม เออ
นี่กูจะตายอยู่แล้วมึงยังมาถามอะไรอยู่
ก็ต้องถามก่อนคนเราจะต้องจะตายอ่ะก็จะได้รู้ว่าเออเคยทำอะไรไว้บ้างก่อนตาย ไม่จะถึงก็ตายตายเลยแล้วยังเด็กอยู่อย่างเงี้ย แหม ถามนิดถามหน่อยทำเป็นงง จะตายแล้วนะเคยฝันเปียกบ้างไหม
ฝันอะไร
ฝันว่าตกน้ำแล้วเปียกไปทั้งตัวเนี้ย
ไม่เคย
เออเท่านั้นแหละอยากรู้ ตายแน่วันนี้ตายแน่ เออ
ช้าก่อน ข้าพเจ้ามาแล้ว
ส่งช้าก่อน ข้าพเจ้ามาแล้ว